พวกเราจะต้องใช้เหตุผลอย่างสุดความสามารถและตรงไปตรงมาวินิจฉัยให้ได้ถึงเจตนารมณ์ในการลงคะแนนเสียงของประชาชนซึ่งคะแนนเลือกตั้งโดยรวมและส่วนใหญ่สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าประชาชนในส่วนมากปรารถนาการเปลี่ยนแปลงมากกว่าการคงโครงสร้างเดิมของระบบการเมืองเดิมๆเอาไว้ ดังนั้นครับท่านประธานผมจึงไม่สามารถเห็นชอบกับแนวทางการจัดตั้งรัฐบาลที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างฝ่ายบริหารไปจากช่วงแปดหรือเก้าปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะกับความพยายามในการจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้ที่ใช้ประโยชน์จากคำว่าประชาธิปไตย และโดยเฉพาะการแสวงประโยชน์จากความปรารถนาของประชาชนที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในช่วงการรณรงค์หาเสียง โดยไม่ได้จริงจังและจริงใจอย่างเพียงพอที่จะยึดมั่นในเสียงศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนไว้วางใจและมอบให้ ท่านประธานครับ ทุกท่านที่เป็นสมาชิกสภาทรงเกียรติแห่งนี้ทราบกันดีครับว่าการโหวตการโหวตสวนมติพรรคการเมืองเป็นเรื่องใหญ่เพียงใดแต่ในกรณีนี้ที่ท่านพยายามทำกันอยู่นี้คือการโหวตสวนมติของมหาชนโดยส่วนมากย่อมเป็นเรื่องที่ใหญ่หลวงยิ่งกว่าการโหวตสวนมติของพรรคการเมือง และผมคงไม่สามารถที่จะยอมลดเกียรติของผมเอง ที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนให้ความเห็นชอบกับคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ท่านประธานครับนี่ไม่ใช่ว่าผมมีข้อกังขาในตัวคุณเศรษฐานะครับท่านครับปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาตัวบุคคลผมยังให้ความเชื่อถือและเชื่อใจว่าพรรคที่เสนอชื่อแคนดิเดตแต่ละท่านย่อมกลั่นกรองอย่างดีแล้วเป็นแง่มุมที่ผมให้ความเคารพและไม่ขอก้าวล่วงแต่ปัญหาของประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับเป็นเรื่องหลักการที่จะได้มาซึ่งอำนาจฝ่ายบริหารที่แม้กรอบกฎหมายจะเปิดทางให้กระทำได้แต่กรอบของคุณค่าประชาธิปไตยตามมาตรฐานสากลสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ในรัฐสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้เป็นเรื่องที่ผิดปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับท่านประธานเมื่อการทำให้การรณรงค์หาเสียงเป็นเพียงการใช้ประโยชน์เพื่อการโฆษณาเท่านั้น สิ่งนี้เป็นการกระทำที่ด้อยค่าการรณรงค์หาเสียงในกระบวนการประชาธิปไตยซึ่งทำให้การรณรงค์หาเสียงดังกล่าวเหลือไว้แค่เพียงการทำการตลาดทางการเมือง